อ่ะ พี่น้องเฮามาตำหมากถั่วอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตำหมากถั่ว หมากถั่วปีนี่ล่ะครับพี่น้อง อ่ะ นี่เนาะ เริ่มต้นกันเลยครับ นี่ก็ปิ้งปลานี่นะ พอดีได้ปลาทะเลมา ก็เลยสิมาตำหมากถั่วกินกับ บ่มีปลานาเนาะครับเนาะ กินปลาทะเลตั๊ว <laughs> กินปลาทะเลกินกับตำหมากถั่ว นี่เด้ นี่ หมากถั่วปีนี่ ถั่วปีพี่น้อง ตำเบิดขวดโลดเลยครับผม โอ้ย เห็นว่าก็เอาออกเลยเถอะเว้ย <laughs> เห็นว่าก็เอาออกสักคนนะเว้ย ขวนก็ได้เนาะ เห็นว่าก็สิเอาเบิดครับ บ่ได้ใส่เผ็ดแฮงหรอกครับ โอ้ย แฮงหน่อยแฮงย่อย ปรุงนี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นปลาทะเลมันเป็นตาแซ่บ ก็เลยสิตำกับ เนี่ย ขอยั่วจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ตำ มันซ่อนในมันพี่น้อง ในมันหลาย ตำแล้วมันก็เปดเปดออกเลย มันถั่ว ถั่วปีบ้านเฮา ตำใส่หมากพริกเขียว บ่เผ็ดปานใดบ่จักดอกพี่น้องเนาะ บ่เผ็ดก็เฮ็ดจั่งใดมัน ย้านมันเผ็ดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ที่แน่ๆก็คือย้านมันเผ็ดนั่นล่ะ นะ เรียบร้อยครับ ลองเบิ่งครับ เห็นมะกอก <laughs> ใส่มะกอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ใส่มะขามเด้อ ลองเบิ่งพี่น้อง ใส่หน่อยเดียว ย้านมันส้มแฮงเนาะ พอดีมีมะกอกมานำ ก็สิใส่มะกอกตั๊ว <laughs> บ่ใส่มะขามเด้อมื้อนี้ เอ้า มะเขือเทศสามสี่หน่วยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ ลืมเตรียมตัวครับ ปลาร้าอยู่ไสนี่พี่น้อง ใส่ปลาร้าบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หอมใส่กันโลดเด้ ปลาร้าบ้านเฮานี่ ปลาแดกตวงหั่นน่ะ เพิ่นเอิ้น <laughs> ที่แน่เพิ่นก็เอิ้นปลาแดกตวง ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้ตัวนี้ แป้งนัวใส่ลงไป โอ้ย จอใหญ่โพดครับ ลืม จอใหญ่มันก็ดงใหญ่เลยพี่น้อง มีหยังซ้ำครับ ยกอย่างเดียว โอเคครับ ชิมก่อนพี่น้อง นัวบ่ พอดีครับ พอดี มาครับ มาแล้วนี่พี่น้อง โอ้ย หอมห่วยเลยพี่น้องเอ้ย ถั่วปีเว้ย เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถั่วปี นี่ครับ ปลา <laughs> ลูกน้องแคะก่อนนะครับ ตอนนั้นเขากินพันปลาครับ ผมก็เลยสิมากินกับตำถั่วนี่ แต่ว่าแจ่วหวานๆ เฮานี่นะครับ วันนั้นลูกน้องขวดแล้ว จัดแล้ว เพิ่นจัดเป็นพันปลา อ่ะ พี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ พี่น้อง จำเป๊ะ จำเป๊ะ <laughs> ส้มก็มีครับ ส้มเนื้อ ปลา เนื้องามปลาเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ไหนอ่ะปุ๊ ทำไมไม่เอาปุ๊มาให้ดู ไม่ได้ถ่าย อ้าวเธอไม่มีโทรศัพท์เหรอ ทำไมไม่เอามาโชว์ ทำไมเธอไม่เอามาโชว์ ให้ดูว่าเธอสวยขนาดไหน